น่าจะเป็นปลานิล น่าจะเป็นปลานิลไหมปลานิลปลานิล โอ้ตัวดีตัวแรก ครึ่งโล อ้วนตุ๊บเลย ปลาสร้อย ตะเพียนโดยมากเป็นปลาสร้อยตัวนั้น ปลานิล สองตัวแล้วยังไม่ได้ปลาตะเพียน มาแล้วตะเพียน มันเป็นน้ำขุ่นนะเสียท่าตรงนี้แหละ
ถ้าใส่อะด้วยนะ ฝั่งนู้นก็ไปดูมาแล้วก็ไม่มี
มันดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นตะเพียนหรือมันเป็นปลาอะไร ตะเพียน ท็อปยิงแล้ว ทีแรกกันปะน่ะ ปลาอะไรอะ
เพียนนะ
ตัวกำลังทอดแล้ว ถ้าใส่หัวจะไม่ใช่เนาะ
ครับนะ
ไอตัวไหนใส่
หัวไอ้มัง
ถ้าใส่หัวมันจะเป็นมัง ไอเพียนไม่ค่อยใส่ มันจะอยู่ใต้น้ำนิดๆ
มีเขียนก็ถามว่าวันนี้พี่ว่างไหมถ้าพี่ว่างลองไปเฝ้าสัก
ปลาเหมือนปลาดูยังไงให้เป็นตะเพียนปวดหัวเลยอะ ยิ่งลอยนะเนี่ยเพราะวันนี้มันจะไม่มีแดดเลยทั้งวัน
โทรศัพท์
อากาศปิดอะสิแบบเนี้ย
ในโทรศัพท์บอกแล้วไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ย
ไม่รู้โทรศัพท์พังหรือเปล่านะ ไม่มีสักดวงเลยแดด นี่ตัวช่วยเลยไม่ยอมออก
นี่มันลอยไม่เลิกอะเพียงแต่ว่าเราจะเลือกยังไง ให้ได้สิ่งที่ต้องการ ท็อปบ้าหรือเปล่า
อืม
เซตทีดอก
ความสำเร็จ
ต้องผูกตูดอะ แล้วผูกตูดได้
โดนด้วยปลา
แล้วเป็นปืนศูนย์จะไปผูกตูดยังไงอะ
กูก็ยิงไปทำไมก็ไม่
ลงไปเลย
กูไปน้ายาเลย นี่ลูกไอ้นี่ผมได้ชุดลูกชุดที่เป็นนะไอ้ลูกเพื่อมันแห่มานะ ขาดไม่ขาดด้วยนะ
<laughs> ก็อยู่ดีไม่ว่าดี
เง่า
นาย <laughs> หายเหงาไป ปรากฏนะตัวเนี้ย หัวดำๆ อ้าวหลุดไปแล้ว แกงส้มใต้ครับ ปลาสวายใส่ หัวไชเท้านะ ปลาส้มปลาชะโด แล้วก็มีปลาสวายนึ่งอันนี้มื้อเช้านะเพิ่งกลับมาเนี่ย9 โมงพอดี เดี๋ยวมื้อกลางวันเดี๋ยวเรา ทอดปลาตะเพียนไร้ก้างกัน ก็ตัวสวยๆครับโอ้โหตะเพียนตัวเขาน่ากินครับ ตัวน่ากินเชียวแหละ ตัวก็ประมาณ3 ตัวโล 3 ตัวโลกว่ามั้งนะตัวโอ้โหไข่เต็มท้องทุกตัวเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวทอดไร้ก้างครับบ้างที่ อือหือ ไข่ อร่อยเลยครับ ไข่เน้นๆครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับ <laughs> เอาข้าวเป็นกับเอากับเป็นข้าวนะกินปลาเป็นข้าวแล้วสลับกันเอาข้าวนะไว้ข้างนอก โอ้โห ไข่เน้นๆครับไข่มาเต็ม เป็นฤดูของเขาครับเราก็ไม่ได้มานั่งหาปลาไข่กินอย่างเดียวครับคือว่าหน้านี้มันหาได้เป็นแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ที่มาทดสอบ วันนี้ ใช้เชือกของเมกะโลดอนนะครับ จัดจำหน่ายโดย เดี๋ยวลงชื่อเฟซไว้ครับ สนใจก็สั่งได้เลยครับเนี่ย วันนี้ใช้งานก็ถือว่าแข็งดีครับแข็งใช้ได้เลยนะเอาเรื่องเลยครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูครับ วันนี้ใช้ยางคู่เดียวนะครับ ใช้เชือกเมกะโลดอนมันเป็น 16x นี่คือถัก 16 นะ 2.5 มิลลิเมตร50 เมตร เนี่ยเป็นสีส้ม สีส้มข้างในมันเป็น มีแกนขาวนะ มีแกนขาว นี่จะลองตัดให้ดู แข็งเป๊กเลยนะครับ เนี่ย ตัดยากมากครับโอ้โหทนทานนะ วันนี้ใช้แล้วใช้งานแล้ว ก็ใช้ได้เลยครับคุณภาพ แจ๋วเลยนะ จัดให้ดูเนี่ยคือว่ามันตัดยากเพราะว่ามันแข็งมากจับเนี่ยแข็งเป๊กเลยครับ ก็เป็นแบรนด์ใหม่นะเป็นแบรนด์ใหม่ ของคนไทย เมกะโลดอนนี่ก็คือเป็นฉลามขาวดึกดำบรรพ์ที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะไอ้ที่ว่าฟันมันอันเท่า เนี่ยเท่าฝ่ามือ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้ไปเทสมา แข็งนะแล้วก็ ลื่นนะลื่น ยิงสบาย ใช้ได้หายห่วงเพื่อนๆไปลองกันได้ครับ